สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปสุขุสุขคน ผู้ติดตามสุดดาวพี่น้อง สุดดาว วี ไอ พี ดาว อเมริกาดาวสตาร์ ดาวโจรพี่น้องสี่ดาว มือเศร้านี่เขาบัดสุดดาวเลยพี่น้องได้สี่หลุดดาวละหลุดละหลุดเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ้งตรงให้ไปหน้าเบิ้งนี่สักก่อนจักหน่อยจังไปเบิ้งดาว แล้วก็สิได้ เอารัฐบาลโซ่นำพี่น้อง ให้พี่น้องเห็น ว่ารัฐบาลของปูก็แตก แตกลางพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นนำผู้บ่ได้เบิ่งรัฐบาลก็ดีใจนำเด้อ ว่าของปูก็แตกให้เห็นแล้วพี่น้องแตกลางตรงๆเลยหาศูนย์เนาะ ของรัฐบาลอันนี้ก็ เอาไปร่วมเอาโซ่ เอาสรุปให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอาให้เบิ่ง หลังหวยออกซื่อๆดอกของรัฐบาล เอาพี่น้องว่าแล้วก็ไปเบิ่ง สุด ดาวเลยเนาะพี่น้องดาว วี ไอ พี เลย สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปผู้ติดตาม ดาว ดาว วี ไอ พี พี่น้อง กับดาวอเมริกาดาวสตาร์ดาวโจร บาดนี้พี่น้องก้อนสิได้เบิ่งดาวสุดดาวก็มาเบิ่งของรัฐบาลก็นั้นหลังหวยออกมานี่ นี่เอาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าของปู แตกผู้ใดติดตาม สุดรัฐบาลของปูกะ โศกมันอยู่ดอกตี้เนาะพี่น้องเนาะดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อของปูเอาสรุปให้เบิ่งหลังหวยออกคือ ศูนย์เลขหลักกับศูนย์ห้าหกเจ็ดเก้าพี่น้อง จับคู่ วิ่งเจ็ดกับศูนย์เด่นเจ็ดล่องศูนย์พี่น้อง ก็จับคู่ก็มีหาศูนย์นี่แตกแล้วพี่น้องแตกล่างหาศูนย์ หาศูนย์แตกล่าง หาศูนย์หาเจ็ด หาเก้า เจ็ดศูนย์ คู่เด่นก็ล่องไปได้แต่ศูนย์พี่น้องตัววิ่งเนาะตัววิ่งได้แต่ศูนย์ แตกหาศูนย์พี่น้อง แล้วก็ เก้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์แปด แล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ ห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดพี่น้องเอาทำนี่ละเนาะพี่น้องเนาะยืนยันพี่น้องไว้ผู้ติดต่อผู้ติดตาม รัฐบาลเอาซ้ำนี่ละอ่าบัดนี้รัฐบาลผู้ละจ่อๆจังสิออกอีกเทื่อนึง ผู้ติดตามก็โชคดีดีใจน้ำพี่น้องมีหกคู่ แตก บัดนี้มาเบิ่งของ สุดดาวสุดโจรพี่น้องบัดนี้ ดาวโจร วี ไอ พี วันที่ หนึ่งสิงหาที่ผ่านมามือมือเช้านี่ละพี่น้องของมือเช้าของมือนี่ละ ของดาวโจรคู่วิ่งเด่น เก้าล่องเก็ด เขาเก็ดตัวสำรองพี่น้องได้เก็ดหนึ่งลูด ดาวอเมริกา เด่นแปดล่องเก้าก็ได้เก้าพี่น้องได้เก้าหกลูด ดาวสตาร์เด่นแปดล่องหาได้แปดอยู่พี่น้อง ได้แปดอยู่ได้ศูนย์แปด ดาวโจน คันดาวโจนมา ดาวโจนปกตินี่ ดาวโจนนี่แหละพี่น้อง จับวิ่งสามศูนย์ ได้สามศูนย์เลยพี่น้องแตกสามศูนย์ตรงๆเนาะแตกรูดพี่น้องเข้าสี่รอบแตกรูด เอาพี่น้องบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ สองเลยพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ของวันที่สอง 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 วันที่ สองสิงหาคมสองพันห้าร้อย หก สิบแปดพี่น้องดาวโจนวีพี่จับคู่โอ้ลายใหญ่ห่าง ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเก้าห้า เก้าห้า เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดกลม เก้าหาล่อง หาเจ็ดล่อง คู่วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด ดาวอเมริกา ดาวอ เม ริ กา จับคู่ หกศูนย์ เขียงเขียงสัญญาได้พี่น้องแอแอ สองเก้า หกสาม วิ่ง สองเก้า สองเก้าวิ่ง สองเก้ากลม หกศูนย์ ล่องหกสามล่อง คู่วิ่งเด่นสองล่องเก้า ดาวยังระบาดนี่เริ่มเบิ่งแล้ว ดาวอเมริกามาแล้ว ดาวสตาร์ ดาวสตาร์จับคู่ เจ็ดหก เก้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ล่อง เจ็ดหกล่องสี่หนึ่ง คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องเก้า ดาวโจนส์ เอาเขาเต็มซื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เงาแน่กระยาหรอกดาวโจนส์ พี่น้องจังสิติดตามถึก ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ ปกติ นี่ละของเขาล่ะ ก็สิมีแต่ว่าดาวโจนส์ซื่อ จับคู่ สี่เก้า สี่ศูนย์ แปดเก้า วิ่ง สี่ศูนย์ วิ่งสี่ศูนย์ กลมสี่ศูนย์ ล่องสี่เก้า ล่องแปดเก้า คู่วิ่งเด่นศูนย์ ล่องสี่ ฟังเสียงเคียงไปนำพี่น้อง ฟังเลขไปนำ กลุ่ม ศูนย์ เก้า สอง สี่สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ ห้า ไล่ ตาขุน พารวย แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วลุ้นโชคกัน ดาว วี ไอ พี วันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ห้าเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ดวิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องห้าเจ็ดล่องเก้าห้าคู่วิ่งเด่นเก่าล่องเจ็ด ดาวอเมริกา หกศูนย์ สอง สองเก้า หกสามวิ่งสองเก้ากลมสองเก้าล่องหกศูนย์ล่องหกสาม คู่วิ่งเด่นสองล่องเก่า ดาวสตาร์ เจ็ดหกเก้าเจ็ด สี่หนึ่ง วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่อง หกเจ็ดล่องสี่หนึ่งคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องเก่า ดาวโจรปกติ สี่เก้าสี่ศูนย์แปดเก้าวิ่งสี่ศูนย์กลมสี่ศูนย์ล่องสี่เก้าล่องแปดเก้า คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องสี่ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนได้พี่น้องเด้อเฮงปังปังกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องท่องให้ไหล บ่เก็บบ่จนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกเทื่อนึงวันที่สามพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี